Mr.Zombie ซอมบี้พลังไซตามะ ตอนที่ 79 ตอนที่ 80
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์ donate 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ
ขณะเดียวกัน ซุปเปอร์บี้ ดูเหมือนว่าตอนนี้ไวโอเลตกับครีเอนกำลังประสบปัญหาอะไรบางอย่าง การสื่อสารทุกอย่างกลับมาเป็นปกติดีแล้วสินะ ตอนนี้ท่านผู้นำได้ถูกส่งไปที่โรงแรมระดับ 20 ดาวอย่างปลอดภัยแล้วใช่ไหม เรียบร้อย ท่านผู้นำปลอดภัยแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นนายก็ไปดูฝั่งไวโอเลตกับครีเอนหน่อยสิ ว่าฝั่งทางนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค ผมกำลังไป แต่ว่าโรงแรมนี่มันปลอดภัยจริงๆใช่ไหม เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ที่โรงแรมนี่กับบริเวณรอบๆมีแต่คนของเราเท่านั้น เขาปลอดภัยแล้ว เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้น ผมจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ตัดมาที่ฝั่งครีแอน เธอได้นึกถึงช่วงเวลาก่อนหน้านี้ภายในห้องทดลอง หัวหน้าครีแอน นั่นคุณกำลังจะทำอะไร ฮะ ฉันไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้ว ทำไมกัน ทำไมเธอถึงแข็งแกร่งกว่าฉันได้ขนาดนั้น ในเมื่อพวกเราก็เป็นประธานกันทั้งคู่ ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนี้อีกต่อไป ครีแอน คุณใจเย็นก่อนนะคะ พวกเรายังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน จึงยังไม่รู้ว่าจะเกิดความเสียหายอะไรขึ้นภายหลังอีก เงียบไปซะ ฉันไม่สน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็ยอมรับมันได้ทั้งนั้นแหละ ปัจจุบัน ครีแอน มีสติเอาไว้ ควบคุมอารมณ์ให้ได้ <laughs> การต่อสู้แบบนี้สิคือของจริง ช่างสนุกอะไรแบบนี้ เอ๊ะ นั่นเจ้าซอมบี้มัน ฮะ เพลิงเผาซากศพอย่างนั้นเหรอ ลองเอากลับไปดูซะ อะไรกัน เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีก เฮ้ย บ้าน่า นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยนี่ว่า นี่มันอะไรกันเนี่ย เพลิงเผาซากศพนั่น สามารถกลืนกินและพ่นมันออกมาได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ อึก อึก น้อย น้อย <laughs> นี่สินะ ความรู้สึกของการได้ครอบครองพลังที่แข็งแกร่ง บ้าเอ้ย ให้ตายเถอะ แกเป็นตัวอะไรกันแน่ ครีแอน ควบคุมอารมณ์ของเธอไว้ให้ได้ ถ้าเธอยังเป็นแบบนี้ต่อไป สติของเธอจะหลุดลอย และเธอก็จะกลายเป็นบ้าไปเลยนะ พวกเธอพูดถึงเรื่องอะไรกัน ฉันจะฆ่ามัน ฉันจะกินมัน ฮะ ว่าอะไรนะ จะกินเขาเลยเหรอ <laughs> ฮะ ว่าไงนะ แกเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ฉันคือซอมบี้ต่างหาก แล้วนี่ใครคือซอมบี้กันแน่วะเนี่ย ได้ยินไหม ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินฉันไหม ฟังนะ ยกเลิกภารกิจทันที ยกเลิกภารกิจทันที ตอนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายที่สุดกำลังไปหานายแล้ว สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งมาก ไม่ ฉันยังไปไหนไม่ได้ ตอนนี้พวกเรายังไม่ได้ตัดสินผู้ชนะกันเลย เลิกห้าวได้แล้ว ตอนนี้เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เอ๋ ไปกันเถอะ ฮะ พวกแกคิดว่าพวกแกจะสามารถหนีไปได้หรือไง ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกมีชีวิตรอดกลับไปง่ายๆหรอกนะ นี่ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันยังไม่ได้ตัดสินผู้ชนะกับยายนั่นเลย เงียบซะ ถ้าหากว่านายยังอยู่ที่นี่ต่อไป นายได้ตายแน่ ย่า ว้าวว้าวว้าวนั่นมันอะไรอีกแล้วเนี่ย บ้าเอ้ย นั่นมันอะไรกัน ทักษะการโจมตีนี่มันสเปะสปะไปหมด นี่มันอะไรอีก เหลือเชื่อ ทำแบบนี้ได้ยังไง นี่มันเทคโนโลยีอย่างนั้นเหรอ โอ้ย บ้าน่า นี่มันรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขนาดพวกเรายังกระเด็นมาแบบนี้ได้ แย่แล้ว ตึกสูงนี่มันกำลังจะล้มลงมาแล้ว นี่มันเกินมาตรฐานที่มนุษย์จะทำได้แล้วนะ หลบไม่ทันแล้ว อันตราย อ้าย แย่แน่ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อึก คนคนนี้
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์ donate 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ